มีขั้นตอนที่ยุ่งยากนิดนึงแต่ว่าไม่อยากให้ใครเสียสิทธิ์ ใช่เหลืออีกสี่วันเนี่ยเราเลยต้องมา ใช่เลยต้องมาเร่งกันครับ แต่ก็ลงทะเบียนมันแค่สแกน คิว อาร์ code แป๊บเดียวไม่ถึง ได้ครับได้ครับ
หมดเขตสามสิบเอ็ดนี้นะคะอย่าอย่าเอาไปแล้วไปลืมนะคะรีบลงทะเบียนค่ะอีกสองวันอีกไม่กี่วันแล้วค่ะหมดเขต
เลือกตั้งตัวแทนที่เราให้ไปนั่งในบอร์ดเพื่อไปกำหนดนโยบายใช่ครับเป็นครั้งแรกที่มีการเลือกตั้งโดยตรง ครับแต่ว่าถ้าจะไป ต้องลงทะเบียนภายในสามสิบเอ็ดแต่วันเลือกตั้งจริงๆก่อนวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคือเหลือแค่สี่วันนะครับก็เลยถ้าเกิดว่าอยากจะใช้สิทธิ์เนี่ยต้องลงทะเบียนออนไลน์ ครับ ช่วงโควิดไม่ได้ไม่ได้ลงเลยเนาะอ่าโอเคโอเคเข้าใจก็คือตอนนี้ใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลที่บ้าน
ลงทะเบียนก่อนไม่ภายในวันที่ภายในสิ้นเดือนนี้อะค่ะ แต่ว่าเลือกจริงๆอ่ะยี่สิบสี่ธันวาค่ะ
ยังไม่ได้ลงทะเบียนจะไม่มีสิทธิ์
ภายในสิ้นเดือนนี้ต้องลงทะเบียนก่อน
ต้องเป็นผู้รับผู้ประกันตน
งบประมาณ สองจุดสอง ล้านล้านบาทนะคะที่เราส่งไป สแกนเพื่อลงทะเบียน ลงทะเบียนก่อนแล้วไปเลือก ยี่สิบสี่ ธันวา ถ้าเราไม่ลงทะเบียนภายใน สามสิบเอ็ด เนี้ยเราไม่มีสิทธิ์ ค่ะฝากด้วย
เหลือแค่สี่วัน ตอนนี้นะครับมีเลือกตั้งประกันสังคมนะครับสามารถไปใช้สิทธิ์ได้นะครับ แล้วในที่น่ากังวลน่ากังวลนะพี่คือถ้าจะใช้สิทธิ์เนี่ยมันต้องลงทะเบียนภายในสี่วันอย่างที่นี้คือภายในสามสิบเอ็ดตุลาแม้จะเลือกตั้งยี่สิบสี่ธันวาเพราะฉะนั้นถ้าเอาชัวร์พี่ต้องลงไว้ก่อน แล้วก็ยี่สิบสี่ธันวาว่างไม่ว่างให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปรับปรุงแผนการทำการประชาสัมพันธ์นะครับ เชิญร่วมโพลเราได้นะครับว่าเคยรับรู้เรื่องการเลือกตั้งนี้มาก่อนหรือเปล่านะครับแต่สำคัญกว่าอย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะครับลงทะเบียนภายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับเพื่อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตัวแทนของบอร์ดประกันสังคมเคยได้เคยทราบมาก่อนไหมครับยังไม่ทราบมาก่อนเนาะโอเคแสดงว่าแผนประชาสัมพันธ์ยังไม่ทั่วถึงนะครับ
ที่มีโอกาสนะที่จะส่งเสียงว่าเราอยากเห็นบอร์ดประกันสังคมที่มาจากการเลือกตั้งของผู้ประกันตนจริงๆ
สามารถร่วมทำโพลได้นะครับว่าทราบ
เป็นบอร์ดประกันสังคมที่จะดูแล
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอีกสักพักเนี่ยมันน่าจะมีออกมาว่ามีทีมไหนบ้างทีมบริหารที่สมัคร